บาดเจ็บกี่รายต้องการความช่วยเหลือ5อย่างได้แล้วเข้าไปปุ๊บหมดสติ
คุณคุณคุณ
เอาเข้าไปด้วยก็ได้จะได้ช่วยเรื่อง airway
คุณคุณคุณ คุณคุณคุณ ผมไม่ตื่นครับก็
ยัง
ต้องขอความช่วยเหลือ คุณครับคุณครับ
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยครับช่วยโทร1669แล้วนำเครื่อง AED มาด้วยครับ
เป็นอย่างคือช่วยโทษ
มีผู้ป่วย
หมดสติ
หมดสติ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนหมดสติช่วยโทร1669พร้อมเครื่อง AED แล้วเราก็ทำการ ประเมิน ชีพจรที่คออันนี้มาแล้วตรวจทางเดินหายใจ
ไม่มีชีพจรครับ
แล้วก็ดันคางขึ้นชึบ ไม่หายใจด้วยไม่มีชีพจรปั๊มค่ะ ปั๊ม30 ครั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
มือขึ้นนิ้ว เยี่ยมเยี่ยม ที่นี่เก็บภาพ ประมาณ2 วิปั๊มต่อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 11 22 23 24 25 26 27 28 29 30
3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอ้โจก็ปั๊มดี ย่ำนันทีเอินเด้อ แรงดีอ่ะดูไฟขึ้นเขียวตลอด 4ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ดังเหินดังเหิน เครื่อง AED มาแล้วค่ะ
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ไปเปิดทางเดินหายใจแล้วให้นี่มาเพราะเต็งแปะแล้ว มาท็อปมาติดเครื่องลูก AED มาแล้ว
1 2 3
โจโจโจมันพ่อสั่งมันพ่อหารอบแล้วลูกประเมิน หาลูกแล้วหารอบแล้วเอาแปะแปะ ท็อปแปะลูกเครื่องมาแล้วค่ะ AED มาแล้วพี่เอาใส่กันมันจะแปะยาก
ยังไม่มีชีพจรครับ
ปั๊มใหญ่เลย
เอา สมมติว่าเต็งประเมินแล้วเนาะยังไม่มีชีพจรค่ะแปะรูปแปะดูรูป
11 12 3 4 15
เห็นไหมเนี่ย อันนี้ตรงไหนมันมีรูปให้เบิ่งอยู่อันนี้ใต้
7 18 9 20 21 22 23
ไหปลาร้าด้านขวา แตะเข้าไปเลยบนนู่นใต้ไหปลาร้า
5 26 27 28 29 30
อีกใต้นมนี่สอดเข้าไปไหปลาจักหน่อยแน่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
นี่ได้ ทีนี้เปิดเครื่องอย่าลืมเปิดแปะเราต้องเปิด
2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของ
เครื่องแนะนำ
24
ผู้ป่วยออก
ให้ทำการช็อตหัวใจค่ะ
27 28 9 30ผมถอยคุณถอยทุกคนถอย
ลอกแผ่นแพสีขาวออก
ทำการ
ไฟ
จากตลับ
ช็อต
กระพริบ
พลาสติกสีเทา
อีก
ปึ๊บ
ติดแผ่นแพ
ส่งแล้วเรียบร้อย
บนผิวหนังให้ถูกต้องตามรูปที่แสดง
1 2 3 4 5 6 7
ทำต่อค่ะ อีก5 รอบโจ้ไหวไหม
ถอดเสื้อผ้าที่
10 11
เอาจริงๆนะเนี่ย
ปิดคลุมบริเวณ
3
ถ้าไม่ไหวเราสามารถ
หน้าอกของ
5
เปลี่ยนเครื่องได้
ผู้ป่วยออก
7 8 9
เนาะเต้เต้ต่อดีกว่าโจ้สมมติว่าหลังช่องแล้วประเมินอีกยังไม่มีชีพจร
ลอกแผ่นแพสีขาวออกจากตลับพลาสติกสีเทา
เต้ต่อ
ปั๊ม
ปั๊มตัวเต้
ติดแผ่นแพบนผิวหนังให้ถูก
เอาไม่อีก
เหยียบลูกหนูต้องอยู่ตรงนี้ขาต้องอยู่ตรงหัวไหล่ตรงนี้โน้มตัวไปข้างหน้า
ต้องตามรูปที่แสดง พิจารณาตามรูปบนแผ่นแพสีขาว
แรงกว่านั้นครับให้แรงอยู่บนส้นมือลูก
ลอกแผ่นแพสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
ลงไปครับ
เข้าไป
ตำแหน่งถูกไหมกระดูกหักแล้ว
ติดแผ่นแพ
ค่ะ
เปลี่ยนตำแหน่งซิตำแหน่งอีกไหม
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
พอละ
ประมาณนี้
กระดูกกลางหน้าอก
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
เดี๋ยว ตรงไหม จะดูกระดูกกลางนะ
นี่ประมาณนี้ นี่
หน้าเป็นเส้นไป
เมื่อติดแผ่นแพอันแรกแล้ว
หัวลงประมาณ
ให้ลอกแผ่นแพอันที่สองติดแผ่นแพ
ต้นมือวางร่องอกโน้มตัวข้างหน้า กด
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ยังอยู่ฝั่งนี้เขาพยายามแรงอยู่ตรง
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
นั่นแหละ 30เด้อ ได้ไหมไฟเขียว เต้รับน้ำ
ลอกแผ่นแพสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
อุ้ยทางบนหน้าผากใช้ข้างมันเดี๋ยวต้องอาย
ติดแผ่นแพตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ถ้าเป็นคนจริงๆมันยากอยู่เลยเนาะมันหนัก
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
เท่าไหร่แล้วเต้ นับแล้วแจ้งเพื่อนด้วยว่า1อย่างเงี้ย30 1 แล้วก็
เมื่อติดแผ่นแพอันแรกแล้ว
2แล้วใช่ไหม
ให้ลอกแผ่นแพอันที่สอง
ต่อลูกต่อ
เอาอีก
ไม่ไหว
ติดแผ่น
หารอบ
สิเขา
แพ
เนี่ย
จะขอหารอบอยู่
ตามตำแหน่งที่แสดงใน
ฮะ
กี่มอมาเลยครับ
รูป
ไม่ไหวแล้ว
5 รอบนะ
50
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
30แล้วก็หยุด
แล้วก็หยุดเหมือนว่าเราช่วยทำเดินหายใจ
ประมาณ2 วิ
2 วิ
อย่าให้ไฟส้มขึ้นให้ขึ้นแต่ไฟเขียว
ลอกแผ่นแพสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสี
ไปเหยียบไปข้างข้างกลางกลางลูก
กลางๆหน่อยลูก
เทา ติดแผ่นแพตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
อันนี้รอบที่3นะ
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
ได้
คือไฟยัง
ได้ไฟขอให้ไฟเขียวมันขึ้นแต่ว่าไฟแดงคือผิดตำแหน่ง
เมื่อติดแผ่นแพอันแรกแล้วให้ลอกแผ่นแพอันที่สองติดแผ่นแพ
ระวังระวังแขนตึงแขนตึง แขนตึง แขนตั้งตรง
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป กดลงบนผิวหนังให้แน่น
มาจะถึงไฟแดง เท่าไหร่แล้ว
7 8
ลอกแผ่นแพสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา ติดแผ่นแพด
30 ได้ไหม
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
เออ
สี่เอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีก
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
ห้ารอบลูกว่าไหวด้วยนี่เป็นแต่ไหวปะนี่
ไปอยู่ครับ
เป็นแต่ว่า 30
เอาไปเรื่อยๆ30เนี่ยมันเป็นหาดิ
เดี๋ยวได้โลก
เมื่อติดแผ่นแพดอันแรกแล้ว
เอารอบละ 30
ถ้าวางเป็นแต่ว่าไหววะ
ให้ลอกแผ่นแพดอันที่สองติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่
แนะนำให้ทำการช็อก
ทำการช็อก
แสดงในรูป
ผมถอย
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 กดลงบนผิวหนังให้แน่น
ไฟกระพริบกระพริบกดช็อกปุ๊บ CPR อีกกี่รอบ5 รอบแล้วก็
ลอกแผ่นแพดสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
ทำการประเมิน
สมมุติว่า
ติดแผ่นแพด
ท็อปต่อเลยก็ได้
ตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ยังไม่มีชีพจรยังไม่มีชีพจรท็อปต่อทีมต่อไปเปลี่ยนได้ค่ะ
กดลงบนผิวหนังให้แน่น
ยังไม่มีชีพจรค่ะคนไข้ยังไม่มีชีพจร
ล้างนมล้างนม ล้างนม
กลางกระดูกหน้าอกหัวนมแล้วก็ตรงกึ่งกลาง
เมื่อติดแผ่นแพดอันแรกแล้วให้ลอกแผ่นแพดอันที่สองติดแผ่นแพด
โน้มตัวไปข้างหน้า
สอบถามหน่อยครับพี่จอย
ที่แสดง
เออ
ว่า
ตึงแรงกว่านั้น
อันนี้คือการทำ CPR ใช่ไหมครับ
ใช่
หลังจากที่ทำ
ใช่ครับ
CPR แล้วถ้าผู้ป่วยไม่ฟื้นเนี่ยต้องทำยังไง
อ๋อถ้าผู้ป่วยไม่ฟื้นก็ต้องยอมเนาะก็ช่วยเต็มที่ค่ะ ถ้าไม่ฟื้นก็คงต้องยอม
ตรวจสอบให้แน่ใจ
อืม
แต่เราก็จะทำเต็มที่แหละ
ว่า ได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว